สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบันเดียนั่มนะคะ ที่มุมเกษตรแยกเอาไว้ที่ เอ่อ ถาด ถาดรวมเป็นถาดไดโซะนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เขาโตค่อนข้างที่จะเบียดกันแล้วนะคะ มุมเกษตรจะแยกเขามา ไว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะทำการตัดแต่งรากนะคะ แล้วก็ปลูกลงกระถางเดี่ยวอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยเขาเริ่มที่จะโตแล้วก็เริ่มที่จะเบียดกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ ไม่แยกเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเสียรูปเสียทรงนะคะ แล้วก็บางทีก็อาจจะทำให้ต้นเขายืดยาวนะคะ ก็ดึงเขามาแบบนี้เลยนะ ชุดนี้เนี่ยตอนที่มุมเกษตรแยกนะคะ เขายังเล็กอยู่เนาะ แล้วก็ เอ่อ มุมเกษตรปลูกค่อนข้างที่จะถี่นะคะ ชิดกันนะ ต้นนี้เขามีปัญหาที่โคนนะ เดี๋ยวมุมเกษตรต้องเช็คดูว่า เขา ถ้าเขายังไม่ ไม่เน่าหมดเนี่ยก็ปลูกแบบนี้เลย ถ้าเขาเน่าหมดก็อาจจะเฉือนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ล่อรากใหม่นะคะ เนี่ยเห็นไหม บางต้นที่เขาโดนเบียดหรือว่าโดนบังนะคะ เขาก็จะเล็กๆแอบอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่รีบจัดการเขาเนี่ยในที่สุดเขาก็จะเน่าไปนะคะ ยังไม่มีเวลามาทำเลยนะคะเนาะ ก็คิดอยู่ว่าจะขายต้นเล็กๆแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าขายก็ต้นเล็กๆแบบนี้ก็ต้นละยี่สิบห้าเนาะ แต่ถ้าซื้อเยอะก็ได้ราคาส่งนะคะ ราคาส่งก็อยู่ที่สิบห้านะ ต้องซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปนะคะ ราคาส่งจะอยู่ที่ต้นละสิบห้า ถ้าซื้อหนึ่งร้อยต้นนะคะ เนี่ย เราจะถ้า ถ้ายังไม่มีเวลาเราก็แยกเฉพาะบางต้นก็ได้นะคะ บางต้นที่เขาโตกว่าเพื่อนนะคะ ไปแล้วก็พื้นที่จะได้โล่งๆหน่อยนะ แต่ถ้ามีเวลาเราก็รื้อทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ รื้อทุกต้นแล้วก็ เอ่อ เราจะได้แบบเอาถาดเนี่ยไปใช้อย่างอื่นนะคะ แต่ของมุมเกษตรเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของจะมีต้นเล็กๆพวกนี้นะคะ ตอนนั้นคือมุมเกษตรแยกมาแล้วก็มีบางต้นที่เขาตายนะคะ มุมเกษตรก็เลยเอา เอ่อ ตัวอื่นหรือว่าต้นอื่นนะคะ มาแทรกเข้าไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็คือเขาโดนบังนะคะ สุดท้ายเขาเน่า เขา เขาก็ เขาเน่าไปนะคะ การเน่าก็มีหลายสาเหตุนะ บางทีเขาไม่ได้รับแสงเขาก็เน่านะคะ บางทีอาจจะเกิดจากการที่เขาเบียดเสียดเกินไปนะคะ แล้วก็เขาก็เน่านะคะ ก็มีหลายสาเหตุเนาะ พวกนี้นะคะ อ่ะ มีเยอะนะคะ เยอะมากบันเดียนัมนะคะ นี้ก็เป็นเอ่อมาตูกาน่านะคะ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเราก็ยังวางเราก็ยังไว้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้อยู่เนาะ เพราะว่าเขายังมีพื้นที่ว่างอยู่นะคะ พวกนี้เนี่ยตอนที่มุมเกษตรแยกมาเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เลยก็เลยปลูกเขาห่างหน่อยเนาะ เขาก็จะโตกว่านิดนึงนะคะ ก็ยังพอมีเวลาสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ค่อยมาแยกก็ได้นะคะ แต่ว่าถาดเมื่อกี้เนี่ย ถาดถาดนี้เนี่ยคือเขาแน่นเกินไปนะคะ พวกนี้ก็คือตอนมุมเกษตรแยกเนี่ยไม่ได้พักต้นอ่อนนะคะ ทำให้เอ่อแยกแล้วเขาเน่านะคะ แล้วก็เอาเอาเอาตัวอื่นนะคะ มาแทรกไว้นะคะ ดึงมาตูกันหน้าไปด้วยนิดนึงแล้วกัน เผื่อว่าจะโพสต์ขาย จะได้มีไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ พวกนี้ก็เป็นมาตูกาน่าที่มุมเกษตรแยกไว้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะจริงๆเราเอาไปล้างแล้วก็ทำการตัดแต่งรากเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ เอ่อไม่มีเวลาล้างนะคะ ก็วางเอาไว้แบบนี้สักวันสองวันให้ดินเขาแห้งแล้วเรามาทำการตัดแต่งรากนะคะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ วางไว้สักวันสองวันให้รากเขาแห้ง แล้วก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้แล้วนะคะ หรือว่าใครที่จะขายก็ได้นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดึงเอ่อต้นบันเดียนัมนะคะ หรือว่าแคคตัสที่มุมเกษตรแยกพอร์ตเอาไว้แล้วแน่นเกินไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเอามาแบ่งก็น่าจะเอามาแบ่งในเพจ Happy Home Cactus นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปกดติดตามเอาไว้ได้นะคะ วันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ